สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัคพรเทพธรรม วันนี้เราจะไปกันที่สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่เชียงรายสาขาแม่สาย ซึ่งสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่เชียงรายสาขาแม่สาย มุ่งเน้นการให้บริการแก่ประชาชน โดยยึดหลักที่ว่า รอยยิ้มของผู้มารับบริการคือความสุขของเรา ตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกหรือ จี อี ซี ซี หลายท่านอาจจะสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นอย่างไร ตามดิฉันมาเลยค่ะ
วันนี้เราจะนำทุกท่านไปที่สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่เชียงรายสาขาแม่สาย โดยรถยนต์ส่วนตัว สำหรับวันนี้เราจะใช้ Google Map ในการนำทาง ระหว่างการเดินทาง เราจะเห็นป้ายบอกทางทุกจุดต่างๆ มั่นใจได้เลยว่าถึงจุดหมายโดยไม่หลงทางแน่นอน แต่หากไม่ได้มาโดยรถยนต์ส่วนตัว สามารถเดินทางได้โดยการใช้รถสองแถว วินมอเตอร์ไซค์ และ Grab ได้เลยค่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงจุดหมายกันแล้ว จะสังเกตได้ว่า โดยรอบอาคารจะมีความสะดวกสบาย ใกล้สถานที่ราชการหลายแห่ง มีความร่มรื่น และมีที่จอดรถให้บริการแก่ผู้มารับบริการ มีที่จอดรถ ทางลาด สำหรับผู้พิการ มีกริ่งไว้ในกรณีที่ผู้พิการต้องการขอความช่วยเหลือ
ตอนนี้เราอยู่ที่สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่เชียงรายสาขาแม่สายแล้วนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสำนักงานสรรพสามิตที่ได้เข้าร่วมประเมิน จี อี ซี ซี และวันนี้เราจะมาดูกันว่าสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่เชียงรายสาขาแม่สายแห่งนี้ ได้ดำเนินการตามมาตรฐานของ จี อี ซี ซี แล้วอย่างไรบ้าง เชิญเลยค่ะ
สิ่งแรกจะเป็นป้ายสัญลักษณ์บอกตำแหน่งภายในสำนักงานอย่างชัดเจน แม้ว่าจะมาใช้บริการครั้งแรกก็ไม่สับสนแน่นอน ระหว่างทางเดินหรือจุดอันตราย จะมีป้ายสัญลักษณ์บอกอย่างชัดเจน เมื่อเราเข้ามาในสำนักงาน สิ่งแรกที่เห็นคือแสงสว่างที่เพียงพอ มีการจัดพื้นที่ให้เป็นสัดส่วน นอกจากนี้ยังมีจุดคัดกรองผู้มารับบริการ มีเจ้าหน้าที่คอยต้อนรับและให้คำแนะนำต่างๆ พร้อมทั้งมีระบบบัตรคิว เพื่อจัดลำดับก่อนหลังให้เกิดความเป็นธรรม มีลำดับขั้นตอนการบริการแสดงไว้อย่างชัดเจน โดยมีที่พักรออย่างเพียงพอ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ และมีที่นั่งรอหรือจุดบริการต่างๆสำหรับผู้พิเศษ เรายังมีเคาน์เตอร์ให้บริการถึง สาม ช่องบริการ โดยแต่ละช่องบริการมีเจ้าหน้าที่และเบอร์โทรติดต่อแสดงไว้อย่างชัดเจน และยังมีห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ พร้อมทั้งมีตารางทำความสะอาดด้วยนะคะสำนักงานสรรพสามิตได้มีการพัฒนาระบบ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนอย่างต่อเนื่อง ทั้งในเรื่องการขออนุญาต ที่แต่เดิมต้องเดินทางมาที่สำนักงานเท่านั้น เราได้เห็นถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้เปิดช่องทางในการชำระภาษีผ่านหลากหลายช่องทาง อาทิเช่น เซเว่นอีเลฟเว่น เคาน์เตอร์เซอร์วิส ธนาคารกรุงไทย เอ็กไซส์สมาร์ทเซอร์วิส และที่ทำการไปรษณีย์ทั่วประเทศค่ะ และเรายังส่งเสริมนโยบายของภาครัฐ โดยการใช้เครื่อง อี ดี ซี ร่วมสร้างสังคมไร้เงินสด นอกจากนี้ยังมีการนำ ไลน์ Official Account มาใช้เพื่อการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ประกอบการโรงงานสุราชุมชน เพื่อลดระยะเวลาในการมาซื้อสแตมป์
ธวัชชัยกันคำนะครับ ตัวแทนของวิสาหกิจชุมชนเหนือสยาม วันนี้ก็มาซื้อสแตมป์ เนื่องจากเพิ่นใจแอปไลน์ใหม่นะครับรู้สึกว่าสะดวกสบายขึ้นมากนะครับ เพราะว่าบ่ต้องรอเวยนะฮะมากำเดียวก็จบนะครับ แต่ก่อนนี้ยังยังแออัดตอนนี้ สบายสบายนะครับ เพราะแต่ก่อนนี้ผมรุ่นแรกนะฮะเนี่ยเรื่องเล่าเรื่องเล่าเสรีวิสาหกิจชุมชนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเข้าเข้ามีราคาที่บ่ค่อยดี ก็เลยหันมาอยู่ตรงนี้ โอเคครับ เรื่องแอปไลน์สุดยอด Very very good.
สำนักงานสรรพสามิตมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการยกระดับการให้บริการแก่ประชาชน ในการสร้างแรงจูงใจ ให้บริการแก่ประชาชน โดยการคัดเลือกเจ้าหน้าที่ดีเด่นเป็นประจำทุกเดือน พร้อมรับฟังความคิดเห็นจากผู้มารับบริการ ผ่านทางช่องทางต่างๆ เช่น ตู้แสดงความคิดเห็น หรือจากการประเมินด้วยความพึงพอใจที่มีต่อหน่วยงาน โดยใช้ลูกแก้วเลือกยิ้ม และความพึงพอใจที่มีต่อเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการ โดยใช้ลูกปิงปองสี่สี หากช่องทางใดได้รับในระดับควรปรับปรุง เราจะติดต่อสอบถามไปยังผู้รับบริการ เพื่อปรับปรุงพัฒนารูปแบบการให้บริการแก่ผู้มารับบริการให้มีความสะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะ และยังเปิดรับข้อมูลข่าวสารผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ ทั้ง Facebook ไลน์ หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็กไซด์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช หรือแจ้งเข้าร้องเรียนต่างๆทางสายด่วน หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม หรือแอปพลิเคชัน Excise Smart Service ที่ให้ข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์ และรวมบริการออนไลน์ต่างๆ ไว้ในแอปพลิเคชันนี้
นี่คือศูนย์ราชการสะดวกหรือ จี อี ซี ซี ที่สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่เชียงรายสาขาแม่สาย และเรายังจะพาไปรู้จักกับคนสำคัญอีกท่านหนึ่ง ที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่เชียงรายสาขาแม่สาย เราไปพบกับท่านเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวัชรินทร์เยาวธานี สมิตพื้นที่สาขาแม่สาย สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่เชียงรายสาขาแม่สายนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ผู้บริหารกรมสรรพสามิตนะครับ ตั้งแต่ท่านอธิบดี ท่านหน่วยการสรรพสามิตภาคที่ห้า ท่านสรรพสามิตพื้นที่เชียงราย รวมทั้งคณะกพลนะครับ ที่ได้ ให้ทางสรรพสามิตพื้นที่เชียงรายสาขาแม่สายมีส่วนร่วมในการเข้าร่วม จี ซี ซี โดยผ่านรอบแรกเข้ามานะครับ สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่เชียงรายสาขาแม่สาย รับผิดชอบดูแลจำนวนห้าอำเภอได้แก่ อำเภอแม่สาย อำเภอเชียงแสน อำเภอแม่จัน อำเภอดอยหลวง อำเภอแม่ฟ้าหลวง พื้นที่ส่วนมากติดกับภูเขา มีพื้นที่ชายแดนติดกับสหภาพพม่าและสาธารณรัฐประชาชนลาว สำหรับบุคลากรของสาขาแม่สาย มีพนักงานเจ้าที่ลูกจ้างรวมทั้งข้าราชการจำนวน สิบห้า คน แบ่งเป็นหนึ่งฝ่ายกับสองงาน ประกอบด้วยฝ่ายบริหารทั่วไป งานปราบปราม และงานจัดเก็บภาษี จริงๆงานหลักของสาขาแม่สายนะของเรานะครับ มีงานหลากหลายนะครับ โดยเฉพาะ การส่งสินค้าตรวจสอบสินค้า ไปต่างประเทศนะครับ เพราะ สาขาแม่สายเรานี้มีพรมแดนติดต่อกับประเทศพม่าและประเทศลาวนะครับ เรามีด่านตรวจสอบสินค้าทั้งสองด่านนะครับ โดยเจ้าหน้าที่ของเรา ได้ไปประจำทั้งสองด่าน สามารถหมุนเวียนกันไปทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับ สินค้าส่วนมากที่ส่งออกก็จะประกอบไปด้วย สุรายาสูบและน้ำมันนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นน้ำมันนะครับมีการส่งออกแทบทุกวันอาทิตย์หนึ่งก็จะหยุดเฉพาะวันอาทิตย์ครับเราสามารถไปร่วมปล่อยสินค้าวันหยุดเราก็ไปบริการครับให้ทางพนักงานขับรถและชิปปิ้งไม่ต้องเสียเวลาในการรอเอกสารซึ่งจะเสียเวลาให้เขาในการเพิ่มค่าใช้จ่ายนะครับถ้าเขาตกค้างอยู่ ครับ สำนักสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่เชียงราย มีสุราชุมชนที่ในการควบคุมสินค้าเกี่ยวกับสุราชุมชนจำนวนทั้งสิ้น หกสิบ รายนะครับเป็นสุรากัน ห้าสิบสาม รายและสุราแช่คือไวน์ชุมชนนะครับจำนวน เจ็ด รายนะครับเราได้ไปแนะนำส่งเสริมเกี่ยวกับการตลาดผลิตภัณฑ์ต่างๆซึ่งสามารถสำเร็จได้ตอนนี้นะครับหนึ่งรายนะครับคือโรงงานแม่สายไวน์เนอรี่นะครับจากเขาเคยเสียภาษีปีแรกๆนะครับเดือนละหมื่นตอนนี้จากการที่เราไปแนะนำนะครับเขาสามารถสร้างรายได้ให้เขาเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งเราได้ไปแนะนำนะครับ ในการ ทำวัตถุดิบใหม่ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์วัตถุดิบเกี่ยวกับในท้องถิ่นของเรานะครับอย่างเช่นลำไยบ้างหมักเม่าครับลิ้นจี่นะครับสตรอเบอรี่นะครับบลูเบอรี่นะครับใช้วัตถุดิบของเราภายในแม่สายนี่แหละครับ ไปแนะนำเรื่องการบรรจุภัณฑ์นะครับไปออกแบบให้เขานะครับไม่ว่ารูปลักษณ์ขวดแพ็กเกจผลิตภัณฑ์ซึ่งตอนหลังนี้ทำให้รายได้เขาเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งเราก็เป็นที่ภาคภูมิใจของเราและของผู้ประกอบการเป็นอย่างดีครับ
ทั้งหมดนี้คือความตั้งใจของสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่เชียงรายสาขาแม่สายที่มีความมุ่งมั่นในการให้บริการสู่ความเป็นเลิศเพื่อสร้างความพึงพอใจและความประทับใจให้แก่ผู้มารับบริการ เราจะนำความเห็นผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นตู้รับฟังความคิดเห็นสายด่วน หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม ลูกแก้วเลือกยิ้มและลูกปิงปองสีสีไปพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนสร้างความพึงพอใจและความประทับใจ ให้แก่ผู้มารับบริการอย่างสูงสุด ภายใต้ปรัชญาร่วมกันที่ว่าความพึงพอใจสร้างได้ตั้งแต่เปิดประตูต้อนรับ สวัสดีค่ะ วันนี้มารับบริการด้านไหนคะ
มาซื้อสแตมป์ค่ะชำระภาษีซื้อสแตมป์ทุกเดือน
ค่ะ หลังจากรับบริการแล้วเนี่ยได้รับความสะดวกสบายด้านไหนบ้างคะ
อืมความรวดเร็วของพนักงานนะคะ มาจัดเก็บภาษีอะไรอย่างนี้ก็รวดเร็วค่ะ ไม่เกินห้านาทีเสร็จทุกอย่างค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วมีในส่วนไหนอีกไหมคะที่ได้รับความประทับใจ
เอ่อ บริการของพนักงานยิ้มแย้มแจ่มใสดี แล้วก็เอ่อ มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าเมื่อก่อนเยอะขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ
ห้องน้ำแล้วก็บริการทางเครื่องดื่มอะไรก็มีให้พร้อมค่ะ
ค่ะ ยินดีให้บริการนะคะ
ขอบคุณ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาใช้บริการในด้านไหนคะ
วันนี้มาส่งงบเดือนครับ ส่งบัญชีครับผม
อ๋อค่ะ ค่ะ หลังจากมาใช้บริการแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับ
อืม
บริการดี
อืม
เป็นมิตรกับผู้มาใช้บริการครับ
ค่ะ สถานที่เป็นยังไงบ้างคะ
สถานที่ปลอดโปร่งดีครับ โล่งสบายครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม
ได้ค่ะ ยินดีให้บริการนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
สรรพสามิตบริการประทับใจ